หัวล้านผมไม่ขึ้นค่ะขนแขนขนขาขึ้นแทนผมร่วงไม่โอเคค่ะผมไม่ร่วงแล้วดีใจอย่างเงี้ยค่ะเรามีผมเป็นของตัวเองแล้วค่ะ หนูต่อผมมามากกว่าสิบปีแล้วค่ะตั้งแต่สมัยเด็กผมไม่บางขนาดนี้ค่ะตอนเรียนอยู่ปวชค่ะ หนูก็เริ่มทำสีผมบ่อยบ่อยมากขึ้นจนประมาณสองปีค่ะผมร่วงร่วงมาเป็นเป็นกองเลยค่ะแล้วก็ผมเสีย จนเพื่อนทักว่าหัวล้าน
หัวล้าน
ไปโรงเรียนค่ะเพื่อนก็ล้อว่าหัวมึงล้านแล้วนะอีล้านมาอะไรอย่างนี้ค่ะหนูก็เริ่มไม่โอเคค่ะก็หาวิธีทานอาหารเสริมค่ะ แล้วก็ใช้เซรั่มเซรั่มบำรุงผมเซรั่มปลูกผมอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ตอนนั้นก็ผมไม่ขึ้นค่ะกลายเป็นว่าขนแขนขนขาขึ้นแทนอันนี้ก็ไม่โอเคอีก <laughs> แล้วก็มาเจอการต่อผม เพื่อนแนะนำให้ไปต่อผมค่ะบอกว่าผมมันก็จะยาวยาวขึ้นและก็หนาขึ้นค่ะหนูก็เลยไปต่อผม แล้วก็รู้สึกว่ามันโอเคค่ะก็เลยต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะแต่การต่อผมคือข้อเสียของเขาคือเวลาถอดผมต่อผมจริงเราจะหลุดตามไปด้วยขาดขาดไปด้วยค่ะก็ทำให้ผม บางลงอีกหนูก็ต้องไปต่ออีกมันก็บางลงบางลงอย่างนี้ค่ะ
อ่าฮะ ต่อครั้งหนึ่งใช้เวลา นานไหมคะกว่าจะต่ออีกรอบหนึ่ง
ต่อผมครั้งหนึ่งอยู่ได้ประมาณสองถึงสามเดือนค่ะ ใช้เงินต่อรอบคือ สองพัน ถึง สามพัน เลยค่ะอันนี้คือผมที่หนูต่อมาค่ะด้านบนจะเป็นผมจริงค่ะส่วนด้านล่างก็จะเป็นผมต่อเพราะต่อจะให้มันหนาขึ้นค่ะเขาจะซ่อนปมไว้ข้างในปัญหาของเราคือผมมันบางค่ะแล้วก็มันร่วงไม่ขึ้นใหม่ด้วยค่ะ
แล้วตอนที่เรา ได้เจอ Alosol ตอนนั้นน่ะเป็นไงบ้าง
ได้เห็นรีวิวเขาค่ะมีพี่คนนึงเขาทำสี แล้วก็ผมเขาร่วงร่วงเยอะมากจนแบบผมบางแล้วก็ทานไปผมเขาก็ขึ้นเยอะขึ้น หนาขึ้นค่ะก็เลย อยากลองทานบ้างค่ะมีพี่เขาบอกว่าทานแล้วขนไม่ขึ้นค่ะขนแขนขนขาจะไม่ขึ้นพอเห็นข้อนี้ปุ๊บก็อยากลองทานค่ะทานอโลโซเช้ากลางวันเย็นค่ะสามมื้อมื้อละหนึ่งเม็ดค่ะ เห็นผลตั้งแต่สามวันแรกเลยค่ะสระผมในห้องน้ำคือตกใจเฮ้ยทำไมมันไม่ร่วง ปกติเพราะปกติสระแล้วมันก็จะมีร่วงบ้างสระเสร็จปุ๊บก็ออกมาทักหาเพื่อนเลยผมไม่ร่วงแล้วดีใจอย่างเงี้ยค่ะทานต่อมา ประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะก็เริ่มเห็นลูกผมอะค่ะลูกผมด้านหน้าแล้วก็ตรงกลางเริ่มขึ้นประมาณสองเดือนค่ะมันก็เริ่มเห็นผลชัดขึ้นค่ะปกติหนูจะต่อผมด้านด้านข้างด้วยค่ะมาตรงตรงนี้เลยแต่ตอนเนี้ยหนูเอาออกแล้วมันก็แบบ มันไม่บางเหมือนแต่ก่อนค่ะเพราะแต่ก่อนแบบมันก็จะเห็นขาวๆเป็นหนังหัวขาวๆเลยค่ะแต่ตอนเนี้ยเหมือนเรามีผมเป็นของตัวเองแล้ว ตอนนี้คือผมจริงทั้งหมดเลยค่ะ ถ้าเป็นแต่ก่อนก็คือต้องไปต่อใหม่แล้ว เหลือด้านหลังยังไม่ได้แกะ ผมที่ต่อส่วนมากเราก็ต้องแกะออกค่ะ แต่บางช่อมันก็จะหลุดออกมาเอง
แล้วรอบนี้คิดว่าต้องต่อใหม่ไหม
ถ้าออกรอบนี้ก็ไม่ต้องต่อใหม่แล้วค่ะ ก็รอให้ผมที่ขึ้นขึ้นมาใหม่ก็ให้มันยาว เดี๋ยวนี้สระผมก็ผมไม่ร่วงเลยค่ะ บางวันหวีก็ร่วงประมาณสองถึงสามเส้น
แล้วรอบนี้ถ้าไม่ต่อคิดว่าจะมั่นใจไหม
มั่นใจค่ะ เพราะว่าผมผมขึ้นมาเยอะมากเลย ถ้าเราเลี้ยงไว้ นานๆผมก็จะหนาขึ้น ไม่ต้องต่ออีกต่อไปค่ะ